มันเอานิ้วชี้ไปจิ้มกับเครื่องปั่นไฟเรียบร้อยเลย อะไรอ่ะบ้านกลางครับใช่น่าจะบ้านกลางละ ถ้ามีคนเกิดใกล้จะเกิดตรงนู้นกับตรงนี้ ผมดูก่อน มันยืนรอทำไมวะไม่ใช่ตัวเดินนะเพื่อน เดี๋ยวนะปั่นต่อเฮ้ย โอ้ยเฮียมันก็เกิน ให้เกียรติกันบ้างให้เกียรติกันนิดนึง ให้เกียรติกันนิดนึงให้เกียรติกันนิดนึง นี่ killer นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งติดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนคิดว่าเขาจะโซยเครื่องต่อปะ ผมมีความมั่นใจประมาณ 70-80% ครับว่าเขาจะ โซยเครื่องต่อแบบ ไม่มีอะไรมากั้นไหมไม่โอเคนกบินตรงนี้แสดงว่าเขาวิ่งมาเวนี้ครับ เฮ้ยมันสวนไปสวนมาสวนกระแสทาราปลากระป๋องโลซ่า ปลากระป๋องโรซ่าปลากระป๋องโรซ่า ปลากระป๋องปลากระป๋องโรซ่า โอ้โหมันกดอย่างเป๊ะเลยครับผมมันกดอย่างเป๊ะเลยครับผมมันกดอย่างเป๊ะเลยครับผม ปลากระป๋องปลากระป๋องโรซ่า มานี่ เดี๋ยวนะ เฮ้ยไอ้ลุงเบียร์ มึงมีตายากเรื่องอะไรวันนี้ มานี่สินายยังไม่โดนแขวนเลยนี่ใช่ไหมเกมนี้เขาปั่นช้าแล้วครับ ลุงบิวส่วนเฉยยังไม่ได้กำเลย เฮ้ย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 เราอ่ะมันเอวดีละตัวนี้อะไรยังไม่บิง ยังไม่บิงยังไม่บิงเลย ยังไม่ได้บิงเลยโอเค ด่านนี้เล็กอยู่ครับแล้วเขาก็ไม่ได้เก่งมากอย่างที่เราคิดไว้นะเฮ้ยแจ็ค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  โอ้โหมึงแบบว่า ไม่ให้เกียรติกูแล้วแหละนาทีเนี้ย มึงช่วยเลยปะล่ะ ตีปุ๊บไปหนึ่งทีไปยกที่หนึ่งเริ่มมันเป็นสัญญาณระฆังดังอ่ะ อุ้ย J2 J3 J4 J15 ใส่กูด้วยเจ๊ก มานี่มานี่มานี่ โอ้เจ๊ใต้ดินลืม ก้มหน้าเฉย มานี่อันนี้ไอรอนวิวครับ เฮ้ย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 ผีไงอันนี้ผีไง อันนี้ผีไงอันนี้ผีไงเอออันนี้คือผีเองไง killer ไงเข้าใจปะ บิงมันบาร์กบิงมันมาร์กสงสัยไม่เคยได้ยินสงสัยไม่เคยได้ยิน นี่ไง ถึงหลังช็อตนี้ไป ผมว่าตรงนั้นมีคนนะ ลุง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  เฮ้ย มันสูตรกระแสทาราปลากระป๋องเซตามอน ไปไหนวะส่วนกระแสทาราอีกแล้วปลากระป๋องเซตามอน ไม่ได้ครับให้เขาช่วยไม่ได้ละ ไอ้เหี้ยเจ๊ก อย่างนี้เลยเหรอ เมกอยู่นี่ ไม่เมกอยู่นี่ เมกวิ่งมาแล้วเจอแล้วอยู่ข้างหน้าผม เมก เราจะแอบตู้ไม่ได้นะเมก ไม่ได้เจ๊กมีลูกเอง ต้องฆ่าหมดครับเพื่อ2 ขีด ต้องฆ่าหมดเพื่อ2 ขีด หลุมอยู่นี่ ไอ้เจ๊ก ประตูคุมได้ครับเดี๋ยวผมแขวนเลยก็ได้รอบนี้ถ้าผมเจอใครประตูมันคุมได้เขาไม่น่ามีกุญแจมั้ง ผมไปรอหลุมดีกว่า มันขับปั่นเครื่องระเบิดครับ ไอ้เหี้ยวิ่งไปช่วยแล้ว เจ๊กมึงมารอบเนี้ย มึงก่อนเลยเจ๊ก ลุกไปแล้วด้วย ข้างหลัง หันหน้าไปทางนี้ครับเพราะเขาน่าจะวิ่งไปช่วยเจ๊ก นะ โอ เค แต้มน่าจะ30,000ได้อะผมว่านะ สอง สวยสวยไป สวยสวยไป แรง3ไป FC ครับพี่เบนซ์ FC เย่ครับ โอเคสบายครับเกมนี้ เกาตาก่อนเลยโชคร้ายแน่นอน เฮ้ยแต่ละด่านเปิดก็ไม่มีโอ้ ตอนนี้ยังไงก็ไม่ได้ค่าหมดครับ หาใครไม่เจอ เจอละเอาข้อเด็ดนะข้อเด็ดมันตีมึน เฮ้ย มันมีคนเลย โอ้ ไม่โดนไม่มีตายากด้วยครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มองหลังเขาน่าจะกดไปเลยอะตะเกีย มีคนปั่นนะ ปั่นระเบิด โดนไปก่อนหนึ่งเครื่องไอ้สัตว์ มันไม่มองหลังแต่มันสวนเฉยเลยอะ อยู่ตรงนี้นะเนี่ยสองคนน่าจะอยู่ฝั่งข้างหน้านู้นครับ มีคอเด็ดด้วยแน่นอน ไหนวะ หาย มันไม่ปั่นต่ออ่ะ แย่ครับมันแอบ ด่านมันใหญ่อะเล่นยากอะ เขาไม่ปั่นต่อหรอกเขาลุกแล้ว เราโซนเครื่องนี้ไว้ โอ้ไม่เข้าอีก ถ้าเข้านี่ได้ตีคอเด็ดเลยเนี่ย บ้านนี้บัก ผมแขวนก่อน ตอนนั้นน่าจะเสร็จละ โอ้บ้านมันบัก โอ้ยเฮียบ้านบักจริงครับบิงไม่ได้ครับในนี้บิงไม่ได้เลยด่านเนี้ยบักตรงนั้นตรงถ้าเกิดบ้านฟ้าเป็นใต้ดินก็บักครับ เร็วไปเพื่อน โอ้ไม่กดตายยาก นั่นฮิวตัวเองแล้วด้วยโอเค น่าจะมีลุกเองครับแม่ก็มีเปิร์ปั๊มแต้มฮิวไวมาก น่าจะได้แค่ขีดเดียวครับเกมนี้ มีไฟทำไมมีลุกแน่นอนครับ ขีดเดียว แล้วก็โดนปรับไปตั้ง4เครื่องเลยครับน่าจะได้ขีดเดียว แต่ก็ดีกว่าแรงรถอ่ะ คือผมไม่เคยเล่นผมเล่น Dead by มาตั้งแต่2016อ่ะผมไม่เคยเรื่องเครียดเรื่องแรงเลยนะเว้ย ไม่เคยเครียดแบบว่า แรงจะตกหรือแรงจะขึ้นหรือแรงจะลดหรืออะไร แม่งพอมาทำไอ challenge เนี้ยแม่งต้องมานั่งกังวลว่าแรงจะลดไหมถ้าลดแม่งก็ต้องเล่นเพิ่มอีกเกมอ่ะ ได้ขีดเดียวครับเกือบได้2บอกเกมนี้เล่นลำบากไม่ผมนึกว่ามันจะเล่นลำบากนะคือถ้าเกิดเจอคนเล่นโอ้โหถ้าด่าอันลองคิดสภาพนี่ขนาดเจอคนที่เขาแบบว่าเขาจูงเนินไม่ค่อยได้นะกดตายากยังไม่ค่อยติดเลยมีคนได้กดตายากหรือเปล่าดีกว่า ตายากไม่รู้มีคนได้กดหรือเปล่า คนนี้ไม่มีแทงหลังครับแทงหลังมีแค่แทงหลังไม่มีเลยอะเอาง่ายๆอะลองคิดสภาพว่าผมเจอแทงหลัง4คนดิเกมนี้ผมจะได้ฆ่าใครไหม ผมก็เดาไปก่อนแหละว่าเขาน่าจะมีแทงหลังเพราะส่วนใหญ่คนใส่แทงหลังเยอะไงแต่นี่เขาไม่ใส่แทงหลังเลยครับเขาใส่ อะไรกันบ้างเนี่ยตายยากกัดไม้ตายยากบอลโล่ ตายยาก กัดไม้บอลโล่ไลท์อันนี้เปิดคร่าวๆ นะครับเก็บต่อไป